สบายดี สวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มาพบพ้อกับสาวขนตอนแลงๆเนาะ มาในสภาพกะงามโพด <laughs> หัวหยองๆ เพราะว่าหาก็ขึ้นแต่หมัดเข่าเนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ปิ้งปลาตำหมักถั่วเนาะ เฮ็ดสู่พ่อกินกับน้องเปิ้ล เพราะว่าสาวขนนอนนาได้สองมื้อเลยเนาะ พากันขึ้นค่ำเลยได้เฮ็ดกินค่ำ มืดๆแหน่ ดอกไผ่กะ ดอกน้อยๆหนึ่งดอก น้อยๆหนึ่งแต่หุ่งเนาะ นี่ดอกไผ่กะ ได้อีกดอกหนึ่งคือสิคัก โอ้โอ้ ติดใส่สังกะสีแบบง่ายๆเนาะ เปิ้นกินบ่อบมา <laughs> ค้างอยู่แงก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 อยู่หยอกหยอกหยอกร้านเปิ้นเนาะ ปิ้งปลาแซ่บๆตอนแลงๆ ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวเนาะ ปิ้งปลาตำหมักถั่ว เฮ็ดกินสู่พ่อกับหลานเนาะ มาเด้อมาเด้อมากินปิ้งปลาตำหมักถั่วนำกัน เราก็เริ่มอยากกินข้าวเลย กลางคืนก็อยากมืดๆหน่อยเนาะจนมาเห็นหน้าเห็นตา หมักถั่วกับหมักถั่วปลูกเองเนาะ หน่วยนี้ก็แก่แล้วหมักถั่วก็ได้ หมักถั่วแก่ แล้วมีคนมักเล่น ปิ้งปลากระตึกเองได้ เพราะว่าพ่อเมื่อเอาหลานเนาะ สาวขนก็เลยตึกเอง มักถั่วกัดน้อยหนึ่งบ่ได้หลายดอก แก่เลยมักถั่วก็ได้
พอแล้ว
อยากเข้าได้ร้านเปิ้ล
อย่าตำลาย
น้อยหนึ่งได้พอมันมันแก่
หัวอยากเก้า
โดยเอาหน่อยเห็ดกินก่อนข้าวหนึ่ง ถาปิ้งปลาก่อน เพราะว่าค่ำเลยเนาะร้านก็อยากเข้าอะไรแบบนี้ อดเอาอดเอาอาน้อยสิปิ้งสุกแล้ว มาอึกกระถึกอึกนองอยู่เนาะ มาเห่ามาแต่บ่แม่นมาสะคนเบิดดอก มาคนอื่น ตำมักถั่วแล้วกลับไปกินข้าวนำกันเนาะ <laughs> ตำมักถั่วใส่ครกเล็ก พ่อกับหลานก็นั่งท่ากินข้าวอยู่เพราะเพิ่นอยากข้าวแฮงเลย เดึกเลยเนาะ มากะคบกันอึกกระทึกอึกนองอยู่ โคตรว่ามา ตอนนี้เนาะสาวคนก็เฮ็ดกินแล้วแล้ว ของกินอยู่ไร่อยู่นาก็สิแบบนี้เนาะ
ไปไป ไปไปครับไปกินข้าวไปกินข้าว
ปิ้งปลาตำหมักถั่ว
สบายดีกล้องนะผม
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ
สบายดีกล้องอ่ะ
เวลาลงมือเนาะกินข้าว มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกัน
สบายดีไหมสบายดีไหม
สบายดีไหมเปิ้ล
สบายดี
บาย
<laughs> สบายดีข้าวคาปากอยู่
ปลาไง
ปลาใหญ่ปลาน้อยก็หวานแน่
มันเบิดไงครับ
<laughs> ปิ้งปลาปลา
ใช่ปะ
ชอบอะไรปิ้งปลา หนังงามๆแต่ก็คือโยดไง ระวังกลางปลาขาคอเลย อยากเอาแห้ง ใครโทรมา โทรศัพท์พอไปเอาไหมเปิ้ล ตำกระแซบเพชร แซ่บแห้งเค็มๆปลาแดกหน่อยหนึ่ง หัวก็มันหย่องหักแข็งเนี่ย กินอะไรเยอะ ตึกได้ปลานิ้นกับได้ได้ปลาปาก เผาแห่
ยังเบิดยังเบิดหรอ
ถือได้หลายนะ
เราเปิดตึกไม่ถึงเนาะ
เขาตึกเว้นนี่ก็ได้ไอ้เปิ้ลตึกมาได้ ปิ้งปลาตำมักถั่วแซ่บ มัน <laughs> ก้าง
อืม
หน่องหน่องหน่องอ่ะ เดี๋ยวเอาลองฟังลูก
ปอมปอม ปอม อืมกินหลังมัน
อืมอืมกินกันเลย
อืม อืม บีบออกแบบกลางมันให้ร่อยออกมาออก อืมเห็นไหม
ไพ่มันกับแจ้ง กลางเอาคอเซ็ตมากองดองได้เหรอ <laughs> นอนมาหน่อยบ่มื้อนี้ นอนนอนกินบ่ ที่ผ่านไปเนาะสาวคนก็กินข้าวอิ่มแล้วพ่อกับหลานเปิ้นก็อิ่มแล้วเนาะ สาวคนก็ช่วงนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงเนาะเพราะว่า เพราะว่าแต่ละมื้อก็เฮ็ดเวียกหลายเนาะเพราะว่าคนคนเฮ็ดเวียกน้อยก็
อีพ่อจะบังเท้า
คน
ปากนักเบิ่งมัน
<laughs> เว้ากันเบิ่งมวยทางนะ เพราะว่าถ้าคนก็เฮ็ดเวียกน้อยคนนะแต่เวียกเวียกหลายเวียกหลายกว่าคนเนาะก็เลย เลยบ่ได้มีเวลาเล่นโทรศัพท์เนาะอีกอย่างก็ อยู่นะแบตเราก็สิประหยัดแหน่เนาะเพราะว่า มันบ่มีบ่อนชาร์จ อยู่ อันนี้ก็สิปั้นข้าวไป ให้อีเล่นกับอีขาวบักอีหล่อเนาะ ปั้นหลายๆเติบ
เล่น
อีเล่นอีขาว บักอีหล่อเพิ่นก็อยากข้าว แต่แนวใดก็พ่อแม่พี่น้องก็อย่าพาลืมสาวคนเด้อเพราะว่าช่วงนี้ เวียกหลายเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงก็ต้อง ขอโทษขออภัยนำเด้อที่บ่ได้เฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งเนาะ คลิปก็มีแต่คลิปแบบเก่าๆหั้นแหละเพราะว่าสาวคนก็บ่ได้ไปไสเนาะก็บ่ได้มีหยังหลายมาก็มากินข้าวแลงนำกันมื้อนี้ ปิ้งปลาตำหมักถั่วอยู่ไร่อยู่นาเนาะของกินก็บ่ได้หลายปานใดดอก <laughs> ก็พอดีอิ่มสาม สามอาหลานพ่อเนาะ เพราะว่าสาวคนเป็นอาอาน้องเปิ้น ก็บ่ได้มีหยังหลายสุดท้ายท้ายสุดก็ สบายดีสวัสดีขอตัวลาไปก่อน